ยินดี
กินแกงปลาใส่หน่อไม้ส้มนะครับ
กินอะไรพ่อพ่อมีลำอ่ะ
เอาลำตัวไหน
พ่อมีลำ
ตัวไหน
ลุงหวางก็มีลำ
ฮะ
อืมชื่อผม หลุด
เอาเดี๋ยวนี้บ่ลำเดี๋ยวนี้บ่
รับตอนไหน
เขาให้เตรียมตัวแล้วนี่
โอ้ผมจะไปรับน้องตองแล้วนี่
นะ นะ
น้องตองนัดตอนเที่ยง
มันคือที่ไปรับเร็วแท้
เอารับอะไร
ไปรับเพราะว่าวันนี้ครูเลือกตอนเที่ยง
ครูทำไมนะ
เลือกเรียนตอนเที่ยง
เลิกเรียนตอนเที่ยง
โอ้ไป
ครับ
เพราะเพราะอะไรอ่ะ
เพราะไม่ได้ถามน้องตองว่าเพราะอะไรทำไมถึงเลือกเรียนตอนเที่ยง
โอ้อาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างเนาะ
อืมครับก็มีแค่ว่าเออเดี๋ยวพ่อไปรับแค่นั้น
อืม
ไม่ได้ถามว่าทำไม
อืม อ๋อ
ไม่มีเลย
ตอนนี้นะทุกท่านนะลุงหว่างก็อยู่อยู่ปกติสบายนะไม่มีอะไรนะ
ครับผม
ไม่มีอะไรนะเป็นห่วงนะพ่อเนาะ
อืม <laughs>
เออไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรนะปกตินะ
เออ ปกติ
อืมอยู่กับน้องตองอย่างมีความสุข
อืม ครับผม
อืมนี่
เออ
ทุกท่านไม่มีอะไรดราม่งดราม่าเด้อ
เออ
ไม่มีนะ
ไม่มี
อีพ่อมีไหมดราม่าพ่อนะ
ไม่มีแต่อยากกินป่นแมงดานี่แหละ
<laughs>
มันเสียอร่อย
ครับ
พ่ออยากกินป่นแมงดาแล้วลูกจะไปหาที่ไหนล่ะพ่อ
<laughs>
บอก
ฮะ ไปหาที่ไหนอ่ะ
เห็นอยู่รอแถวนี้ละ
เลาะแถวนี้เหรอ
อืม
พ่อ
ตามธรรมดามันจะขึ้นมา มันเวลาแดดๆมันจะขึ้นมาตามต้นข้าวแมงดา
โอ้ลองต้องต้องเอาไฟมาไหมพ่อมาส่องไหม
ไม่ต้องเดินไปเลยไปดูเห็นมันจับอยู่ก็ไปจับเอาเลย
โอ้จับเอาเลยบอกพ่อ
อืมปูก็ขึ้นเวลาแดดๆ
เหรอ
เวลาเวลาแดดแดดปูก็ขึ้นมาฝิงไฟเอินฝิงแดด
อืม
อืมอืมมันขึ้นคานขึ้นมา
อืม
อืม
ไต่ขึ้นมาเนาะ
ของผมจะถ่ายเอาแต่ปูขึ้นมา
ได้ไหมถ่ายได้ไหมไหนอยู่ไหนปูมีไหม
<laughs> ถ่าย เอ้ย
โอ้ลุงวางเปิดหลักฐานให้ดูแล้วทุกท่าน
เดี๋ยว อืม
ปูตัวใหญ่ไหม
เดี๋ยวดูก่อน
ไหน ไหนดูดิ
ดูปูก่อน
ปูตัวใหญ่ไหม โอ้ลุงวางถ่ายปูได้นะทุกท่าน
หืม
ปูตัวใหญ่นะพ่อฟื้นทำไมไม่ถ่าย
อืม
นะพ่อ ลุงวางเนี่ยถ่ายปูได้อีพ่อไปถ่ายอะไรมา
เดี๋ยวก่อนป่นก็จะไปถ่ายเอาอยู่ ถ่ายก่อนค่อยป่น
<laughs> โอ้ นี่ทุกท่านลุงหว่างเปิดหลักฐานให้ดูเลยนะท่านนะหลักฐานเด็ดนะ
เออ
ถ่ายเจอปู
เออทำไมมันหมุนติ้วติ้วอยู่
ปูใหญ่ใช่ไหม
ปูใหญ่
โอ้โห
อืมตัว
แต่
ตัวหมดผู้หมดแม่ไปเลย
เหรอเป็นเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เออ เออสงสัยจะตัวผู้
ตัวผู้ก็คืออ่าราชาแห่งปู
เออ ใช่
อืม
ไหนล่ะ
แล้วอยู่ไหนล่ะมันทำไมมันหมุนติ้วติ้วล่ะลุงวาง
<laughs> โอ้ยเน็ตครับ
ฮะ
ไม่ดีเน็ตไม่ดี
เน็ตไม่ดี
เออ
เน็ตไม่ดีหรือว่าโทรศัพท์ไม่ดี
เอ้ยโทรศัพท์ดีอยู่
โอ้โหลุงหว่างโทรศัพท์ดูครับสี่เครื่องครับเรียงกันเลยครับ
<laughs> ไหน
ป้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ป้า
โอ้ย <chuckles> อันนี้ของเขาของผมแค่สอง
ด หืม เหรอ
โอ้ยดูไม่ได้แล้วมันหมุน
โอ้ มันหมุน
ครับ
โอ้ยว่าจะเปิดหลักฐานเด็ดเลยไม่ได้ดูเลยปูไปเจออยู่ไหนปูน่ะ
<chuckles> เดี๋ยวอยู่ในเอ่อประตูบ้านนั่นแหละ
โอ้มันขึ้นมาบ้านเลยบ่
ครับ
อ่า
ขึ้นมาบ้านเลยแหละ
ปูบุกบ้านเลยบ่ลุงวาง
ครับ
เฮ้ย
อืม พอพอเห็นผมมันก็วิ่งแหละ
โอ้ วิ่งเลยสีแดงบ่ปูแดง
วิ่ง สีแดงครับ สีแดง
จับไม่ได้เลย
จับไม่ได้แล้ว ถ้ามันจะ ถ้าเราจะจับมันจะสู้อ่ะ
เหรอกล้ามใหญ่ไหม
เออ กล้ามใหญ่
เท่าเจ้าไหมลองกล้ามเจ้าดิกล้ามเจ้านะ
หืม
โอ้โหนี่กล้ามกล้ามลุงหวางเลยทุกท่านโอ้ยค่อยไม่สู้เจ้าแล้วไม่ไปไกลๆเลยค่อยไม่กล้าแล้วไหนพ่อกล้ามมีไหมพ่อ
เออ
อืม
มีไหมกล้ามนะ
หมดมาแล้ว
หมดหมดแล้วอีพ่อบอกเอาคืนเอาคืนอีแม่หมดแล้วบอกอีแม่ไปหมดแล้ว
บ่ละ
บอกละ
<laughs>
ทุกท่านเป็น
คืนธรรมชาติ
คืนธรรมชาตินะ
เออ คือธรรมชาติไปหมด
เราจะมาถามพ่อฟื้นกันว่าปีนี้พ่ออายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้บอก
ใช่
ปีนี้อายุ
โอ้ย
หกสิบเจ็ดปี
เอาออกเลยร้อนแล้ว
หกสิบเจ็ดพ่อทำไมยังไม่แก่เลยผมยังแก่กว่าพ่อเลย
แก่แล้วอายุเยอะแล้ว
นะ
อ่ะ
นี่
อืม
พ่อดูผมอยู่ผมยังแก่กว่าพ่อเลยเนี่ย
ไม่ ไม่ต้องกังวลเรื่องแก่
แม่นอายุยัง
ฮะ
แล้ว
น้อยอยู่
อายุก็เป็นเพียงตัวเลข
เออ
ไม่ต้องกังวลมันดอก
เออไม่ต้องกังวล
เออ เออจิตใจยังไม่แก่วะติ
เห็นบ่น้ำมันเดือดแล้วนี่เห็น
เออปิดแม่พ่อน้ำเดือดจะทำอะไรนะกานะ
เออ จะกิน
ปิดแล้ว
เอ่อ แก้ง่วงก่อน
แก้ง่วงนะเอาโฆษณาหน่อย
โอ้มันเด้งแล้ว
กาแฟ
กาแฟ
อืม
กาแฟทีพี
ครับ
กินแล้วเป็นยังไงมั่ง
กินแล้วก็สดชื่น
โอ้สดชื่นเลย
อืม
อืมสดชื่นครับ
บอกลุงว่า โอ้
อืม
กินแล้วก็เราก็กระปรี้กระเปร่า
โอ
อืม สด้ชื่น แข็งแรง
กาแฟทีพีกินแล้วปีกระเป๋าคนวะ
อืม ครับผม นี่ไง
นี่
เออ
โอ้
จะกินซะก่อนสักซองหนึ่ง
และจอกอยู่ไหนล่ะลุงหวาง
เออ จอกเรา
<laughs> จอกไม่มีนะเจ้าจะเอามือบดแล้ว
เออ เดี๋ยวไปหาดูก่อน
โอ้ไปเอาไปถ้วยอยู่ทางหน้า
อืม เอาอีพ่อพื้นเปิดหลักฐานอีกแล้วนะตกลงมีชื่อไหมพ่อ
เออจะต้องใช้ถ้วย
มี แต่ว่าไม่รู้ใส่ชุดอะไร
นั่น โอ้เขาบอกให้เตรียมตัว
เตรียมเฉยๆ
เตรียมไว้นะ นี่คือ
อันนี้แม่จินตนาตัวมาเนี่ย
บรรยากาศล่าสุดที่โคกหนองนานะทุกท่านนะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันว่า ใน เที่ยงนี้เราจะมีเมนูอะไรกันไปดูกันเลยครับ
แตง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 
อะไรเมนูอย่างไร เขาเห็นอย่างกันเนี่ย
เนี่ย เห็นอย่างเขาก็
ตกลงพ่อจิแกงอยู่บ่นี่หรือจังได
โอ้ยมากแกงเลยแหละ
แกงอยู่ไสล่ะ
ยากอยู่บ่
หม้อก็บ่ได้อยู่
อ๋อเตาแก๊สก็มี
หม้อก็บ่ได้อยู่นี่หม้อก็อยู่พุ่น
หม้อก็ข้างเดือดแล้วก็สามไม่ถึงสามสิบนาที มันเดือดแล้วเอาปลาลงก่อน ที่จริงเอาหน่อไม้ส้มลงก่อน
แล้วแต่พ่อแล้วพ่อแกงแซ่บอยู่แล้ว พ่อสิกินก่อนลำแม่นบ่
ลำก่อนกิน
บ่แม่นว่ากินแล้วแล้วว่าแกงแล้วแล้วบ่กินนำกันเด้
เย็น
โอ้
มันบ่ได้ยากเด้สัน
รอดิซะ
รออยู่
รอแล้วรออะไร
รอลำ หนึ่ง หกหนึ่งศูนย์ โอ้ยเห็ดปากซีบีอยู่แดงๆคือเก่า
โอ้
เก้าห้าแปด
ย้อมสีหยังล่ะฮะ
สีทับทิม
โอ้
เจ้านั้นมันก็ปานกระปูกัดเข่า
<laughs> เออ
เฮ็ดเองค่ะ
ห้าหก
เฮ็ดเองก็จะยากอย่างอีเบ้เฮ็ดเองตลอด
มีแต่
เก้าห้าแปด
สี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 เลยบ่
เฮาเอาที่ละกระป๋อย
เก้าห้าแปด
กับปูกันเขาเจ้าก็จะแม่น
เอาเฮาก็
สอง
เอาอันนั้น ถ้าเบิ่งเด้อฮอดวันพฤหัสก่อนแล้วมาตัดผม ตัดเอาเอง
โอ
มันยาก้
ย
รำคาญ
มีแต่สีแดงเจเวอยู่
อีพ่อก็มาเฮ็ดน้ำเบิดหรอบ่
หกสี่หก อืม เอามันบกินซะบ่อย หก สี่หก
โอ้ยบางนั้นมันเจ็บเย็น จะไป ต้มน้ำมันก็ ย่านเสียเวลา
หกสี่หก หกสี่หก
ไปก่อน
ศูนย์
ซื้อยาซาผมซื้อผงซักผ้ามาไว้แรกก่อน ซักผ้าก่อน
เจ้าก็เจ้าก็ว่าแบบนี้ผมไหม ใครอยากย้อมผมอยากทำผมมาที่นี่
กันก็มาเตรียมเด้เอ็ดเล็บเอ็ดไปเลยให้เขาที่มาเอ็ดก็ย่า
มาแล้ว
มึงก็เปิดไปแล้วก็ทายไปนั่นแหละ
นี่แล้ว
ขาไปขากลับก็จบแล้ว
อืม ยากที่จะได้ละหนึ่งคลิป ยู่สิบเทือก็ได้ละสิบคลิป
อืม ว่าเราซื้อปุ๋ยมาซื้อ เลี้ยงลำต้นมีได้ซื้อจักถือ
ซื้อมาใส่หยังไง
ดอกไม้ค่อย
โอ้ย
ค่อยซื้อดินนั้นมาซื้อก็พอแห้งละ
เจ้าก็ได้น้ำดอกไม้จากบาทเลย หรือมีแต่เสีย
ไปก่อนเด้อ วางเสียงโทรศัพท์ให้หน่อย
โอ้ยอยากโทรมาก็โทรแล้ว
แซมพู
กาแฟที่เราขายอยู่ที่ไหน กาแฟของลุงพลนะ
โอ้นั่นเด้อครับเด้อ
ตรงไหน
ขนาดที่มีสีเขียวๆนะมันย่างสีเหลืองๆห้างเข้านาโอคูนะ
มีจอดจอดรถได้อยู่นะ
จอดรถได้เลยครับ
อ๋อไปอยู่ตรงนู้น
นี่นี่ไปนี่ นี่จอดทางก็ได้
ไปจอดมา
อ่าแล้วก็จะมา
คณะไปบางคนคณะ
ได้ออฟฟิศละ อ่า น้องโลหัน ของมึงเราไปเฮ็ดหยัง อืม อ้าวกาแฟนี่เด้มึงบ่สิแตกบ่ เบิ่งเอาน้ำใส่ก่อนจะข้าว
ยาวกว่าเนาะ
อืม
มันยาว
เอาก็เอาโลดแหละน้ำมันน่ะ
อืม